สำหรับตัวอย่างที่ ยี่สิบ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับโอนปิดบัญชีผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนเข้าบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุนนะคะ บัญชีผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนนี้นะคะ มันเกิดขึ้นจากในกรณีที่มีการซื้อขายสินค้าแล้วใช้ตั๋วแลกเงินต่างประเทศ ณวันที่ซื้อหรือณวันที่ขายกับณวันที่ครบกำหนด จ่ายชำระหนี้หรือรับชำระหนี้ อัตราแลกเปลี่ยนมีความแตกต่างกันณสองช่วงเวลานั้นก็จะเกิดผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนที่เป็นกำไรที่ปรากฏด้านทางด้านเครดิต แล้วก็ขาดทุนที่ปรากฏอยู่ทางด้านเดบิต ทีนี้ถ้ากิจการมีชื่อบัญชีผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนที่ปรากฏทั้งด้านเดบิตแล้วก็ด้านเครดิต เราจะทำการปิดอย่างไร เราจะมาดูกรณีแรกก่อน เป็นกรณีถ้ากิจการมีชื่อบัญชีผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนมีผลกำไร ก็คือปรากฏทางด้านเครดิตเนี่ยมากกว่าเดบิตนะ เราจะทำการปิดอย่างไร ตัวอย่างนี้ก็จะยกมาเพียงบางส่วนเท่านั้นให้เห็นถึงความแตกต่างแล้วจะทำการปิดให้ดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยกิจการเนี่ย นะคะไปซื้อสินค้าแล้วก็จ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋วแลกเงินต่างประเทศพอถึงเวลาที่ตั๋วครบกำหนดนะพอถึงเวลาที่ตั๋วครบกำหนดเงินที่คุณจ่ายไปกับเงินที่อยู่หน้าตั๋วณวันที่คุณซื้อเนี่ยมันมีความต่างนะคะ ตั๋วณวันที่ซื้อเนี่ย แปดหมื่น บาทแต่พอถึงวันครบกำหนดเนี่ยจ่ายไปถึง แปดหมื่นสี่พัน บาทเพราะฉะนั้นจะเกิดชื่อบัญชีผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สี่พัน บาทใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นชื่อที่ปรากฏอยู่ทางด้านเดบิตนี้เราก็จะรู้อยู่แล้วว่ากิจการทำไมคะขาดทุนใช่ไหมคะเราก็จะขาดทุนเราก็จะตั้งตรงนี้ไว้อ่ะถ้าวันถัดมาเดือนต่อไปเดือนมิถุนายนกิจการมีการขายสินค้านะก็ได้รับเป็นตั๋วแลกเงินต่างประเทศณวันที่ขายเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนตีเป็นสกุลเงินบาทจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทใช่ไหมแต่พอถึงเวลาที่ตั๋วครบกำหนดเราจะได้รับมาเป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน บาท ได้รับมากกว่าก็แสดงว่ากิจการได้กำไรเวลาได้กำไรเนี่ยเราก็จะใช้ชื่อผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนปรากฏอยู่ทางด้านเครดิตนะคะอันนี้แสดงว่ากำไร ทีนี้ถ้ากิจการมีเหตุการณ์ลักษณะอย่างเงี้ยตลอดทั้งปีมันก็จะมีชื่อผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนที่ปรากฏทั้งด้านเดบิตเครดิตหลายๆเดือนหลายๆวันด้วยกันนะสรุปแล้วอาปรากฏว่า เราก็จะมาเอาสองชื่อบัญชีนี้เปรียบเทียบกันว่าตกลงเราได้กำไรหรือขาดทุนนักเรียนก็มาดูกำไรเนี่ยเราได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ขาดทุนเราได้ สี่พัน ก็แสดงว่ากิจการยังมีกำไรอยู่ใช่หรือไม่ แล้วชื่อบัญชีผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนที่ปรากฏอยู่ทางด้านเครดิตเป็นกำไร เขาบอกให้นักเรียนปิดบัญชีนี้ซะ เวลาเราปิดนักเรียนดูเราได้กำไร กำไรมันจะอยู่เครดิตใช่ไหม พอเวลาเราปิดนักเรียนปิดก็จะต้องให้อยู่ด้านตรงกันข้าม ก็มาไว้ทางด้านเดบิต แล้วเราก็เอายอดเนี่ยค่ะ หมื่นสองพัน กับ สี่พัน เนี่ยมาลบถูกไหม กำไรเนี่ยมีอยู่ หมื่นสองพัน ขาดทุนมีอยู่ สี่พัน ซึ่งความเป็นจริงมันจะเกิดขึ้นมากกว่าสองรายการนี้อยู่แล้วนึกออกไหมคะ แต่อันนี้ครูศรียกตัวอย่างให้เห็นเป็นบางส่วนนะ ก็เท่ากับว่าเราก็ยังมีกำไรอยู่ที่ แปดพัน บาท แล้วเวลาปิดชื่อบัญชีนี้เราจะต้องปิดเข้าบัญชีอะไร เราก็ต้องต้องปิดเข้าบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุน อันนี้คือเป็นเคสที่กรณีกิจการมีกำไร เราไปดู ตัวอย่างเดิมนี้ละค่ะ แต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นบันทึก เกี่ยวกับการปิดชื่อบัญชีนี้เหมือนกันนะ ผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยน แต่เป็นในกรณีขาดทุนนะคะ เป็นในกรณีขาดทุน ก็จะยกตัวอย่างให้เห็นบางส่วนเช่นเดียวกัน ณ วันที่กิจการไปซื้อสินค้าแล้วก็จ่ายเป็นตั๋วแลกเงินต่างประเทศ ณ วันที่ซื้อเนี่ย อัตราแลกเปลี่ยนเป็นเป็นสกุลเงินไทยอยู่ที่ แปดหมื่น บาท แต่พอถึงเวลาเราไปจ่ายชำระหนี้จริงๆ เป็นสกุลเงินไทยถึง เก้าหมื่นสี่พัน บาท เป็นหนี้อยู่ แปดหมื่นสี่พัน เอ้ย โทษที เป็นหนี้อยู่ แปดหมื่น แต่พอเวลาไปจ่ายชำระหนี้จ่ายถึง เก้าหมื่นสี่พัน จ่ายมากกว่าค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นที่ปรากฏอยู่ทางด้านเดบิต เราจะเรียกว่า ขาดทุนนะ เราจะเรียกว่าขาดทุนนะคะ อ่ะ ไปดูกรณีอื่นต่อ แล้วถ้ากรณีที่เราขายสินค้านะ แล้วเราได้รับตั๋วเงินรับแบบต่างประเทศ เป็นสกุลตีเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่แสนห้า แต่พอถึงเวลาที่เราได้รับชำระหนี้จริงๆ เราได้มาเป็นเงินสดถึงแสนหก ได้มากกว่า แสดงว่ากิจการ มีผล ต่างในอัตราแลกเปลี่ยนที่ปรากฏอยู่ทางด้านเครดิตก็คือกำไร แต่พอเราเอายอดสองยอดนี้มาเปรียบเทียบกันนักเรียนขาดทุนอยู่ที่ หมื่นสี่พัน กำไรอยู่ที่ หมื่นหนึ่งพัน แสดงว่าเราขาดทุนน่ะ ถูกไหม เพราะเราขาดทุนมากกว่า เราก็จะต้องทำการปิดชื่อบัญชีขาดทุนนี้ออกไปเนี่ยค่ะ ผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนที่อยู่ด้านเดบิตใช่ไหม เวลาเราปิดเป็นไงคะ อยู่เดบิต เวลาคุณปิดคุณก็ให้ไปอยู่ด้านเครดิต แล้วก็ปิดเข้าบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุน โดยเอายอด หมื่นสี่พัน ไปลบกับ หนึ่งหมื่น ก็แสดงว่าเราขาดทุนอยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะ